แล้วก็มีบางคนถามว่า ยายชมพู อยากได้ผัวฝรั่งรวยๆใจดีเหมือนยายชมพูทำไง ก็บ่ฮู้กัน อยู่ที่วาสนาอืมเรื่องผู้หญิงมันว่ากันบ่ได้ วาสนาไผวาสนามัน อืม ดีตัว บางคนบ่จำเป็นต้องมีผัวฝรั่ง มีผัวไทยก็รวยได้ก็ดีได้อืม นี่คันผัวมันดีกับเฮามันครับ ผัวฝรั่งทุกหลายคนก็มีอืม มันเป็นว่าฝรั่งสิรวยทุกคนเด้ บอกให้ อยู่ที่ดวงเด้อ อืม แล้วก็ฝรั่งดีก็มี ฝรั่งชั่วก็มีอืม บอกให้ มันก็คือคนไทยทั่วโลกล่ะหรือคนทั่วโลกทั่วกันคือกันว่าก็ว่าเป็นประตู มันก็คือคนทั่วโลกน่ะ อยู่คนไทยคนไทยก็ทำ มันมีคนดีคนบ่ดี การที่สิได้ผัวดีหรือผัวบ่ดีมันอยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญวาสนาเขาสั่งมา อืม บอกให้แต่ว่าคันเขาได้ผัวดีแล้ว เขาต้องจับให้มันอยู่หมัดอืมมันอยู่หมัด การจับผัวอยู่หมัดเขากับเป็นคนที่คนดีเนาะเอาใจผัว ที่ยายจะพูดดิอืม ปากก็มาแจกเอาใจผัวว่าหวานว่ามวนว่าน้ำผัวเนาะอืมบ่เห็นยันผัวกับผัว อันนี้ อันนี้อันนี้อืม ผัวยายชมพู่ก็เอิ้นยายชมพู่แม่แม่อันแต่ก็มัมมัมอืม เป็นกันเฮาดีกับเพิ่นเพิ่นก็ดีกับเฮา อืมเฮาเว้ามวนกับเพิ่นเพิ่นก็เว้ามวนกับเฮาเป็นซั่นอ่ะอืม ต้องฮักกันอยู่นำกัน เอาใจวัดกันเนี่ยค่ะ ผัวกับเมียอืม นี่ดีกว่า เวลาผัวกินเหล้าเมา ก็บอกให้มันไปนอนไปอาบน้ำนอนจบอืม ให้มันอาบน้ำบ่ได้อาบให้มันเนี้ยบ่ยากดอกอาบน้ำให้ผัวน่ะให้ผู้อาบน้ำให้ผัวประจำเวลาผัวกินเหล้าเมาอืม ไปเที่ยวเมืองไทย ไปเที่ยวที่ไสก็ตาม เวลาไปเที่ยวพ่อใหญ่สิกินเหล้าอืม กินเหล้าแทบทุกมื้อเลยเวลาไปเที่ยวเมาไปเนี่ย ไปถึงห้องพักเองก็แก้ผ้าออกเลยอืมไม่สิปั้มผัวเลย อาบน้ำผัวอืม คุมผัวลงอ่างอาบน้ำถูดากถูก้นถูมันหมดน่ะตั้งแต่หัวจนเท้าอืม ให้ผัว แล้วก็ไปหาเสื้อผ้ามาใส่ให้ผัวนอนอืม ตบดากมันเดี๋ยวมันก็หลับมันเมาไง อืม วันนี้พอมันหลับแล้วเขาก็เล่นเกม <laughs> อีหลีเนี่ยพอมันหลับแล้วเขาก็เล่นเกมได้ไงต้องบ่มีคนกวนเขาไงอีหลีจ้ะอืม แต่ย้ำเวลามันเมาก็มันบ่หลับมันบ่ดู อืม เขาต้องหูวิธีตัวผัวเอาเขาหาเขามันกินเวลามันเมา หาเขามันกินอืมกินข้าวอิ่มแล้วอาบน้ำให้มันใส่เสื้อผ้าให้มัน เอามันขึ้นเตียงเลยป่ะนี่ว่ามันสิปั้มผัวเนี่ยปั้มไม่ได้อืม เมา ตบดากมันซิ่งหาเตียงมันก็หลับอืมคือเด็กน้อยนี่พ่อใหญ่อ่ะคนอื่นยังพูดบ่ฮู้บ่เลี้ยงผัวเจ้าของอืม พ่อใหญ่เป็นสั้น อืม รับงาน เวลาเมาเนาะ เวลาบ่เมาก็รับงานอยู่รับงานก็อยากจะพูดอีกคนตดตดเขาผัวรับนี่พวกก็เล่นเกมไม่ยังเล่นเกม แล้วก็บอกกับแฟนคลับแล้วแฟนคลับตอบตอบแทรกมาเกี่ยวกับว่าแฟนคลับผัวรับ สบาย เขาเป็นเมียเขาต้องฉลาดฉลาดก็ผัวเขายังโง่ อืม ยังโง่ให้ผัวคมเขาได้ ต้องคมมัน อืม ให้มันขึ้นเสียงกับเขาเนี่ยออกท่านหน้าคงหน่อยตบหน้ามันเลย มันบ่ปากมันอยู่สักหมักยังพวกสูตรนี่ตัวกับผัวอืม อีหลี คันผัวจมอ่ะ คันผัวจมอ่ะเป็นช่าง อืมจนผัวบ่จมบ่กล้าจมได้พ่อใหญ่ โดนหน้าตรงหน่อยตบหน้าดูฝดบ่กล้าจม เงียบมิดซีรีมันมีแต่เมียจมอืมเป็นสั่นเอ้ยเนี่ยไม่ได้ว่าเรื่องเรื่องจริงอันนี้เอามาสอนผู้หญิงที่พวกไหนอยากได้ผัว ดี ที่แบบว่าหักห้าบ่มีชู้นะแบบว่าไปเล่นชู้เล่นหยังอืม ผัวยายผู้อะเล่นชู้บ่เป็นอืมไปเที่ยวใส่มียายผู้ไปนำอันยายผู้บ่ไปก็บ่ไป ให้ไปคนเดียวกับ เอาเงินไปให้หาร้อยหรือพันหนึ่งสูงสุด ไปดื่มนะนำดื่มกินอยู่ร้านบาร์ เวลาไปเที่ยวอืม เป็นสั่น บ่กล้าเอาเงินไปหลาย นั่นผู้สาวมาขอดื่ม อีหลีตัว เป็นสั่นตัวนี่เรื่องจริงอืมเอาแม่ตา เอาอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ ตกใส่ละ ตกใส่กับสามสอง หาวพออืมอีหลีพี่น้อง เนี่ยเสน่ห์ของเขา เสน่ห์ปลายจังหวะจังหวะดีก็ดีจังหวะไม่ดีก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ แล้วก็ มันต้องบอกว่าให้ยายผู้หาผัวฝรั่งให้ได้ ไปหาแต่พวกฝรั่งนั่นเขาปิดประเทศ เขาปิดประเทศเขาบอกให้พวกฝรั่งออกนอกประเทศเลยสมมือเนี่ย อืม นี่เมืองไทยก็ ปานเมืองร้าง คักก็อู่ฮั่นเอาโลดคนละงึด ไปเบิ่งภูเก็ต ภูเก็ตสมุยสมุยเบิ่งข้างวันอยู่โอ้ย สมัยก่อนเห็นอู่ฮั่น เมืองร้างตกใจบัดนี้ไปเบิ่งภูเก็ตโอ้ยพี่น้องเอ้ยคักก็อู่ฮั่น ภูเก็ตไอ้พัทยาสมุย นู่นนาหาดบ่มีคนจักคนมีแต่หมานอนเอเรดอาดหลัด อยู่ปะตองภูเก็ตอ่ะ มีคนเลย มีแต่หมา นอนเป็นสิบโตยี่สิบโตอยู่หน้าหาดมันอาบแดดกันน่ะอืมโอ้ยสิแม่นจัดเลย มาเที่ยวก็บอกมาเที่ยวก็ไปเบิ่งข่าวเด้อ อืมเบิ่งข่าวเป็นมือข่าวเมืองไทย โควิดกับโอ้ย ประชากรตายหลายครับก็เลยตุ่ม อืม ก็เลยตัวนี้ดีเนาะ มึดครับสิบอกย้ำ อืมบ่ดีกว่าอืม